ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านด้วยนะผมแล้ววันนี้กลับกันมาเช่นเคยครับกับการรับของฟรีนะผมซึ่งของฟรีรับง่ายๆไม่ถึงนาที EP นี้ที่ผมพามาทำกันนะครับนั่นคือของ 3 อย่างนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขึ้นให้บนจอนะครับผมส่วน map อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้นี้นะครับเพื่อนๆใครที่อยากได้เนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาทำกันนะครับผมส่วน EP นะครับผมบอกเลยว่ามันทำง่ายมากๆนะผมไม่ว่าจะเป็นปีกกระดาษแว่นตาหรือว่าหัวคอมพิวเตอร์นะครับผมโดยวิธีการทำอ่ะไม่มีอะไรเลยครับเพื่อนๆก็ให้เหมือนเดิมผมตอบคำถามนะอันนี้นะครับผมเห็นไหม เพื่อนๆกดอะไรไปก็ได้นะผมจะตอบผิดตอบถูกก็ไม่เป็นไรนะครับเหมือนเดิมเลยครับเหมือนไอกระเป๋าก็อดซิลล่านะที่ผมเคยพาไปทำนะครับผมนี่นะครับกดมั่วๆไปเลยนะครับตอบผิดก็ไม่เป็นไรนะผมเห็นไหมครับพอเสร็จแล้วครับผมเขาจะเขียนว่า you finish เสร็จแล้วนะครับผมเสร็จแล้วกด continue นะครับเสร็จแล้วนะครับเขาจะมีทางขวาเด้งขึ้นมานะครับผมว่าคุณได้รับเหรียญตานะก็คือคุณได้ของมาแล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนๆทำอย่างนี้จนครบ3อันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมกดทำจนเสร็จเลยนะครับผม เรียบร้อยครับอันที่2เสร็จแล้วนะครับผมพออันที่2เสร็จเนี่ยเขาจะปลดอันที่3ให้นะครับเพื่อนๆไม่สามารถทำข้ามได้นะเพื่อนๆต้องทำเรียงกันนะครับต่อไปอันที่3เลยนะครับ เรียบร้อยครับผมอันที่3เสร็จแล้วนะมาดูกันครับผมเห็นไหมเด้งเข้ามาแล้วครับผมขวามือนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมพาออกไปดูนะครับว่าของที่ได้เนี่ยเราคืออะไรนะ เข้ามาแล้วครับผมของที่เราได้นะครับจะเป็นหัวคอมพิวเตอร์นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมหัวอันนี้นะ ใส่ให้เพื่อนดูเลย1อันนะครับผมแล้วก็ส่วนหน้านะครับเป็นแว่นตา1อันนะก็คือสีฟ้านี่นะครับเพื่อนๆนี่ร้านสุดท้ายครับผมจะเป็นปีกกระดาษอันนี้นั่นเองนะครับผม เป็นไงครับผมก็เฟี้ยวอยู่นะเพื่อนๆใครที่อยากได้เนี่ยก็เข้ามาทำกันได้เลยนะครับของอันนี้เขามีมานานแล้วเพื่อนๆแต่ผมไปเจอมานะครับผมเลยเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆกันนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมีอีกหนึ่งคลิปนะครับเพื่อนๆสำหรับการรับของฟรีอย่างนี้นะครับซึ่งใครที่รับของนี้แล้วเนี่ยและอยากได้ของต่อไปนะครับยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้ายังไงอย่าลืมเข้ามาดูกันนะครับผมไม่บ่ายๆก็เย็นๆนะเพื่อนๆ